เมื่อต่อกันเป็นเส้นแบบนี้แล้วอะก็เหมือนกับเอานิวคลีโอไทด์หลายๆอันมาต่อกันใช่ปะเขาก็จะเรียกว่าสายโพลีนิวคลีโอไทด์ มันก็ต่อกันแบบนี้นะคะ แล้วทีเนี้ย พอมันได้หนึ่งสายอย่างงี้ใช่ป่ะ เสร็จแล้ว ก็มีลักษณะตรงเนี้ยจะเป็นเบสที่ยื่นมาเหมือนเป็นขั้นบันได อีกสายหนึ่งอ่ะมันก็จะเป็นส่วนประกอบแบบนี้เหมือนกันต่อเข้ามา อืม แล้วเบสตรงกลางมันจะยื่นมาเจอกันใช่ป่ะ มันก็จะเข้าคู่กัน แล้วตรงนี้ก็จะเชื่อมกันด้วยพันธะ ที่เรียกว่า พันธะไฮโดรเจน หรือไฮโดรเจนบอนด์ คือตรงนี้เป็นเบสของสั่งสายนี้ถูกป่ะ อันนี้ก็เป็นเบสของอีกสายหนึ่ง อืม มันมาเจอกันจะเรียกว่าไฮโดรเจนบอนด์ แล้วทีเนี้ยทำไมล่ะ ไอสายที่เป็นเกลียวๆแบบนี้ทำไมถึงเรียกว่าเป็นสารพันธุกรรม มันมีอะไรบอกบอกว่ามันเป็นพันธุกรรม ก็คือว่า ไอ ดี เอ็น เอ เนี่ยมันซ่อนความลับของสิ่งมีชีวิตไว้ เบสทั้งหลายที่เป็นขั้นบันไดแบบเนี้ย มันจะมีรหัสเรียงๆต่อกัน เป็นสิ่งที่กำหนดว่าสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะ เบสเรียงกันแบบลำดับแบบนี้ จะสร้างยีนออกมาแบบนี้แบบนี้ทำให้สิ่งมีชีวิตเนี่ยมีลักษณะต่างๆกันออกมา ไอ้เบสที่มันเอามาเรียงต่อกันเนี่ย มันมีสี่ชนิด ได้แก่ A T C และ G อันนี้เรียกว่า อะดีนีน ไทมีน ไซโตซีน กัวนีน แล้วพอเวลามันเอามาจับเป็นสายเนี่ย มันก็ต้องมีเบสที่เป็นคู่กันถูกปะ เวลาเอามาจับกันสองสายเนี่ย เบสที่คู่กันก็คือ A คู่กับ T C คู่กับ G เนี่ย อืม สมมติฝั่งนี้เป็นเบส A ใช่ปะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเบส T ฝั่งนี้เป็น C ฝั่งนี้ก็จะเป็น G โอเคปะอืม ทีเนี้ย สิ่งสำคัญก็คืออยากให้น้องรู้ว่า ยีนหรือสารพันธุกรรมต่างๆที่มันสั่งให้เราแบบแสดงออกมาเป็นผมดำผมหยิกตาสีฟ้าตาสีเขียวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเกิดจาก การเรียงลำดับเบสที่ต่างๆกันไปอ่ะอย่างเช่น อาจจะเป็นยีนหนึ่งยีนก็จะเป็นแบบ A A C C G อะไรอย่างเงี้ย แต่ละคนก็จะมีเรียงแบบเนี้ยในในในลำดับของ ดี เอ็น เอ ที่ต่างกันไป มันทำให้เกิดสารสิ่งที่เรียกว่าพันธุกรรมต่างกันขึ้นมา อืม นี่แหละ คือ ดี เอ็น เอ ซึ่งเป็นสารพันธุกรรมของคนเรา นะคะ ดังนั้น คำตอบของข้อนี้ก็คือ สารพันธุกรรมเป็น กรดนิวคลีอิก ดี เอ็น เอ หรือ อาร์ เอ็น เอ ส่วนพวกโปรพวกคาร์โบไฮเดรตอย่างเงี้ย ก็ ไม่ใช่นะคะ อย่างถ้าไขมันก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ เยื่อหุ้มเซลล์ โปรตีนก็จะเป็นพวก เอนไซม์ คาร์โบไฮเดรตเนี่ยก็จะเป็นพวกสารให้พลังงานในเซลล์ อย่างเช่นแบบ เหมือนกับเป็นอาหารของเซลล์อย่างเงี้ยเนาะ อย่างเช่นแบบพวกกลูโคส เซลล์ก็ต้องนำไปใช้เพื่อสร้างพลังงานอีกทีใช่ปะ ได้ออกมาเป็น เอ ที พี คือสารให้พลังงานในเซลล์นั่นเอง
ออมอะไรไม่สู้ออมปัญญา ออมวิชา ออมความรู้จะเกิดผล ormschool อยากเห็นน้องเอ็นติดทุกคน พี่จึงค้นผลความรู้ให้น้องดู